เริ่มนะ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาดูตัวอย่างที่ 14.6 หน้า 195 นะครับ จากโจทย์เขาบอกว่ามีตัวต้านทาน 3 ตัวคือ 6 9 15 โอห์มตามลำดับนะครับ แล้วก็บอกว่าจงหาค่า R R ในที่คือ R รวมนะครับ ดังนั้นกอไก่เขาบอกว่านำตัวต้านทาน 3 ตัวนี้มาต่อแบบอนุกรม การต่อแบบอนุกรมก็คือต่อแบบตรงๆนะครับ ต่อแบบตรงๆนำ6นำ9นำ15 มาต่อกันแบบตรงๆเลยนะครับ ต่อกันแบบตรงนี่คือ 6 9 15 ต่อ คุณลืมบอกไปนะครับ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของตัวต้านทานชนิดค่าคงที่นะครับ ดังนั้นเรามาต่อแล้ว 6 9 15ดังนั้นค่า R รวมหรือค่าความต้านทานรวมในการต่อแบบอนุกรมจะมีค่าเท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 แล้วก็ดูนะครับ R1 เท่ากับ 6 R2 9 R3 15 นำมารวมกันก็ได้เท่ากับ 30 โอห์มนะครับ ข้อนี้ก็ตอบอันนี้ไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับมาดู ขอไข่ครับนำมาต่อแบบขนาน เมื่อนำมาต่อแบบขนานก็นำตัวต้านทาน 3 ตัวมาต่อแบบขนานนะครับ นี่คือขนานดูก็รู้ว่ามันขนานกันนะครับ ก็ต่อแบบขนานครับ 6 9 15 ในการต่อแบบขนานนั้นค่า R รวมจะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน R รวมเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก 1 ส่วน R3 ไปเรื่อยๆนะครับมาดู R1 เท่ากับ 6 R2 เท่ากับ 9 R3 เท่ากับ 15เรามารวมแล้วนะครับ เรามาดูนะต่อไปเราก็มารวมนะครับ การรวมก็คือเราต้องหาค่าคอรนอคูณร่วมน้อยคอรนอของมันก็คือ 90 นะครับ คือทั้ง 3 ตัวนี้ มัน 90 มันสามารถคูณ นำตัวร่วมของมันก็คือคูณได้ 90นะคือคอรนอนะครับ ที่น้อยที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับมาดูนะครับ 90 เราก็เป็นเศษส่วนไปเลยนะครับ 90 มาดู 6 อะไรคูณ 6 ใน 90 ก็คือ 15 นำ 15 มาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้ 15 ส่วน 90 9 อะไรใน 90 ก็ 9 คูณ 10 9 คูณ 10 90 90 โอเคนะครับ คูณทั้งบนคูณทั้งล่าง 15 อะไรคูณใน 90 ก็คือ 15 6 นะครับ ก็คูณทั้งบนคูณทั้งล่างก็ได้เท่ากับ 90 รวมกันได้เท่ากับ 31 ส่วน 90 แต่เราจะหาค่า R รวม ดังนั้น R รวมแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็ได้เท่ากับ 90 ส่วน 31 โอห์มตอบแค่นี้เข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อคอควายนำ R2 และ R1 มาต่อแบบอนุกรม และต่อ R3 แบบขนาน ดังนั้นก็ดูนะครับนักเรียน R1 R2 ต่อแบบอนุกรม 6 กับ 9 ต่อแบบอนุกรม เมื่อต่อแบบอนุกรมเสร็จก็นำ มาต่อแบบขนานกับ 15 โอเคนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูนะครับ ต่อ แบบขนานต่อแบบอนุกรม หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต่อแบบผสมนะครับ ก็คือมาดูต่อตัวแรกนะครับมาดู 6 กับ 9 6 กับ 9 ต่อแบบ อนุกรม ดังนั้นก็ R รวมก็เท่ากับ R 6 R 9 รวมกันก็เท่ากับ6บวก9เท่ากับ 15 โอห์มโอเคนะครับ 15 ตรงนี้เรามาวาดรูปใหม่ วาดรูปใหม่ปั๊บก็คือตรงนี้รวมกันเสร็จแล้วได้เท่ากับ 15 พอมาวาดรูปใหม่ปั๊บตรงนี้นะครับข้างบน 15 ข้างล่าง 15 ต่อแบบขนาน ดังนั้นผลของการต่อแบบขนานก็คือ R รวมเท่ากับ1ส่วน15ตรงนี้ก็15 1ส่วน15บวกกันก็ได้เท่ากับ2ส่วน15กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษก็ได้เท่ากับ 7.5 7.5 ดังนั้นก็คือค่า R รวมตรงนี้ R รวมตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 7.5 โอห์มเห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับ R รวมคำตอบของข้อนี้คือ R รวมหรือความต้านทานรวมทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 7.5 โอห์ม ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ